เอาแล้วครับท่านผู้ชมเบิ่งนะ ติดแล้ว ดิ้นตามๆ เลย นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่นะครับนี่ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ปลางามขนาดนะครับ นี่ นี่ครับ ท่านผู้ชมเบิ่ง คันเบ็ดคันนี้กันจมน้ำเลยนะครับ เนี่ย ผมใส่ปากท่อไว้นะ มันจะตัวใหญ่บ่ โอ้ย ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ คอใหญ่นะครับผม โอ้ย นี่ครับ ว่าอยู่ เบ็ดคือจมน้ำ โอ้ย ตัวใหญ่นะครับนี่ ปลาค่อใหญ่นะ ตัวใหญ่นะครับ แต้มสามมานะ โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้ว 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 ตัวใหญ่บ่ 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 โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่นะครับ ตัวเนี้ย โอ้ย หลุดพอดี หลุดพอดีครับท่านผู้ชม อังคือนะ โอ้ ไป ไป โอ้ย พุ่นนะ ตัวใหญ่นะครับ ไปครับ อีกไม้หนึ่ง <coughs> น่าจะเป็นหลุดนะครับตัวนี้ เห็นหลุดแล้วครับ ใหญ่บ่ตัวนี้ โอ้ ปลาช่อน นี่ครับ ตัวงามขนาด กินจำเลยเนาะ ยุงหลายครับ โอ้ เอาไว้ก่อนครับ บ่ไหว ยุงหลายหมด